ก็ในเซตที <S an> ่1เซตที <S an> ่2นะครับเรามาได้ดีนะครับในเรื่องของการเล่นนะครับรวมถึงยังกีฬาของเราเนี่ยเล่นอย่างเป็นสไตล์ของเราเองนะครับก็ทําให้เรื่องของการลับคืนฟอร์มเนี่ยผมว่าดีกว่าดีกว่าวันอื่นๆนะครับแล้วก็เซตสามเนี่ยเราพลาดในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับรวมถึงอันบาดเจ็บในเซตสี่ของชมพู่ด้วยนะครับเราดึงต้องเสียไปแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับสิริมาก็ทําได้ดีนะครับ แต่เราไปพลาดจังหวะช่วงปลายเซต5นะครับในเรื่องของการทำนะครับทำให้เราไม่สามารถปิดเกมนี้ได้นะครับก็น่าเสียดายแต่ต้องขอชุมเชยนะครับนักีฬาทุกคนนะครับต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วก็พยายามช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่ครับต้องเหลืออีกหลายเกมะคะ่าชู่ไม่หนักหนามากคก็จริงๆผมว่าต้องตอนตนี้นะครับโดยภาพรวมก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าต้องให้คุณหมอ ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ขั้นต้นเนี่ยเราก็ซิดิมาเองวันนี้ก็ดีนะครับในเรื่องของการเล่นแล้วก็เราก็มีตัวที่ฝึกซ้อมที่กรุงเทพอยู่นะครับฉะนั้นก็คิดว่านะครับเราก็คงไม่ไม่นั่งหนาสาหัสขนาดนั้นครับโค้ชเมื่อกี้คืได้ติดชมเชยทีมไทยก็จริงๆเขาก็บอกนะครับเขาเดินมาชมผมอยู่นะครับว่าว่า ทำการบ้านได้ดีมากนะครับในเรื่องของการเล่นก็ต้องขอชมเชยเด็กๆจริงๆนะครับเพราะว่าเขาเข้าใจแล้วก็เขาพยายามเล่นตามตามยุทธวิธีนะครับแต่ก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะครับแต่ว่าทําได้ดีครับในวันนี้ครับวันนี้ก็เราถือว่าเราเล่นกันเต็มที่ทุกคนแล้วไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตามหนูมีความสุขมากท,ที่ที่เห็นทุกคนช่วยกันเล่นในเกมนี้ค่ะ ก็แฟนๆไม่ต้องเสียใจไปนะคะก็ถือว่าเราก็ได้ซ้อมใหญ่มากๆๆ,ๆ,ๆเลยกับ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 ทีมชั้นนำของโลกแบบนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไม่อยากให้มีดราม่ากเกิดขึ้นเลยก็อยาก thank you อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมวอลเลย์บอลมากกว่าไม่อยากให้ทุกทุกคนรู้สึกแบบสิ้นหวังอ่ะคือเราก็อยากทำให้แฟนๆมีความสุขเหมือนกันก็ ยังไงก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกําลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะพวกเราก็จะทําเพื่อแฟนๆให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะทําเพื่อทีมของเราให้ได้มากที่สุดเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะเดช I congratulate Danai and the team because they play against Thailand is always the most complicated thing they play very very good they play with great spirit they play with great volleyball they play with great quality They, they are they're an amazing team so I'm, I hope the setter is not injury Me, I, I hope the setter is not bad injury but really I like I like Thailand so much Thank you thank you so much Good